พระเจ้าสามารถนำคุณไปในที่ที่เหมาะสมในเวลาที่ถูกต้อง
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ สิบ ธันวาคม การจัดเตรียมจากพระเจ้าในเวลาที่เหมาะสม ปัญญาจารย์บทที่ สาม ข้อ สิบเอ็ด พระองค์ทรงกระทำให้สรรพสิ่งงดงามตามวาระของมัน
เมื่อพระเจ้าทรงอยู่ในชีวิตของคุณ ก็ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณโดยความบังเอิญ แม้การบังเอิญพบกับบางคนนั้น ก็เป็นแผนการของพระเจ้าเพื่อที่จะอวยพรชีวิตของคุณ การพบกันระหว่างหญิงชาวชูเนมกับเอลิชาผู้เผยพระวจนะนั้น เป็นการจัดเตรียมจากพระเจ้า ซึ่งนำไปสู่การพยากรณ์เหนือชีวิตของเธอว่า เธอจะให้กำเนิดบุตรอย่างอัศจรรย์แม้ว่าเธอเป็นหมันและสามีของเธอชรามากแล้ว ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมสองพงกษัตริย์ บทที่สี่ ข้อแปดถึงสิบเจ็ด สองสามปีต่อมา มิตรภาพที่เกิดขึ้นจากการพบกันกับผู้รับใช้ของพระเจ้าในตอนนั้น เมื่อเอลิชาพบว่าเธอกำลังตกอยู่ในวิกฤต เพราะบุตรของเธอป่วยหนักแล้วและเสียชีวิตเอลิชาจึงได้ชุบชีวิตบุตรของนางให้ฟื้นขึ้นมา ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมสองพงกษัตริย์บทที่สี่ ข้อสิบแปด ถึงสามสิบเจ็ด เมื่อพระเจ้าเป็นผู้ประพันธ์เหตุการณ์ในชีวิตของเรา จะไม่มีความขาดแคลน หรืออันตราย หรือภัยพิบัติใดจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราได้ เมื่อครั้งเกิดการกันดารอาหารบนแผ่นดิน ครอบครัวของหญิงชาวชูเนมนั้นไม่ได้ทุกข์ยากลำบากเพราะการช่วยเหลือจากเอลิชา ซึ่งพระเจ้าได้บอกผ่านเอลิชาให้พวกเขาอพยพออกจากแผ่นดินนั้น พวกเขาได้เข้าไปสู่ดินแดนฟิลิสเตีย และอยู่อาศัยที่นั่นเป็นเวลาเจ็ดปี ระหว่างช่วงการกันดารอาหาร ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมสองพงกษัตริย์ บทที่แปด ข้อหนึ่งถึงสอง พระเจ้าสามารถนำคุณไปในที่ที่เหมาะสม ในเวลาที่ถูกต้องบางครั้งก็ผ่านการตัดสินใจในแต่ละวันของเรา หญิงชาวชูเนมได้เดินทางกลับดินแดนชูเนมภายหลังที่การกันดารอาหารยุติลง แล้วเธอตัดสินใจที่จะอุทธรณ์ต่อพระราชาชาวอิสราเอล เพื่อช่วยเหลือให้เธอได้บ้านและที่ดิน ซึ่งถูกยึดครองไปอย่างผิดกฎหมาย ระหว่างที่เธอจากเมืองไปคืนมา การตัดสินใจนั้นนำเธอไปอยู่ต่อหน้าพระราชาในวันเดียวกับวันที่เกฮาซี ผู้รับใช้ของเอลิชาอยู่ที่นั่นร่วมกับพระราชาด้วย พระราชาต้องการได้ยินเกี่ยวกับการอัศจรรย์ ซึ่งเอลิชาได้กระทำไว้ ทำให้หญิงชาวชูเนมมีโอกาสแรกที่ได้แบ่งปันให้พระราชาได้ทราบว่า เอลิชาได้ชุบบุตรชายของตนให้ฟื้นขึ้นจากความตายได้อย่างไร ทำให้กษัตริย์เกรงกลัวจนรับสั่งให้คืนบ้านและที่ดินให้กับเธอ รวมถึงพืชผลจากดินแดนนั้นตั้งแต่หลังจากที่เธอออกจากเมืองไป ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมสองพงกษัตริย์บทที่แปดข้อสามถึงหก พระเจ้าทรงมีเวลาที่เหมาะสมและจัดเตรียมทุกสิ่งอย่างงดงามให้กับเธอ พระเจ้าทรงสามารถกระทำทุกสิ่งให้งดงามในเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณด้วยเช่นกัน เมื่อคุณให้พระองค์เข้ามามีส่วนกับการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน และเชื่อมั่นในความรักที่พระองค์มีต่อคุณ คุณจะเห็นว่าพระเจ้าจะทรงนำคุณไปในที่ที่เหมาะสม ในเวลาที่ถูกต้อง เพื่อให้คุณได้ยินดีในพระพรจากพระเจ้า
ให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนกับการดำเนินชีวิตแต่ละวัน และเชื่อมั่นในความรักที่พระองค์มีต่อคุณ และพระองค์จะทำให้ทุกสิ่งงดงามในเวลาที่เหมาะสม
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า โปรดนำลูกไปในที่ที่เหมาะสมและถูกเวลา เพื่อช่วยเหลือลูกในยามที่ลูกเดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน